พบกับผม จอสกับ SK Auto Car เดี๋ยวบอกขึ้นฝั่งนี้ให้ด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไป 2-3 วันนะครับ วันนี้ก็นำรถกระบะนะฮะเป็นรถกระบะมือสองนะฮะถ้าบอกยี่ห้อแล้วนะฮะสำหรับ ท่านที่ใช้รถกระบะกันมาเนี่ยรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะครับจะเรียกได้ว่ารถกระบะบ้านเราจะเป็นตำนานก็ว่าได้นะฮะสำหรับยี่ห้อนี้นะฮะก็มากับรถกระบะ Isuzu นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจอีก หนึ่งผลงานนะฮะกับรถกระบะคุณภาพนะรถกระบะมือสอง Isuzu กับ SK Auto Car นะครับก็เอามานำเสนอวันนี้ผมเอามา2คันเอามาให้ท่านผู้ชมเลือกใช้ในการใช้งานนะครับก็เป็นกระบะ Isuzu Cab นะฮะจะเรียกว่า Space Cab นะฮะแล้วก็กระบะ Isuzu Cab 4จะเรียกว่ากระบะ Isuzu 4 ประตูนะครับจะเป็นรุ่นที่เรียกว่า All New แล้วนะฮะอยู่ในรุ่นระหว่างปี 2017 กับ 2018 นะครับก็ง่ายๆนะซื้อหากันง่ายๆสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับอยู่ที่ไหนอยู่ที่ SK Auto Car ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับก็มาจากในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธเข้ามาจากแยกก็800 เมตรอยู่ขวามือหรือมาจากวัดตะกวนหรือกอกยาชานะครับก็เข้ามาเลี้ยวจากแยกเลี้ยวขวาแยกกอกยาชาเข้ามาก็เลยตลาดลาวมาอยู่ขวามือนิดเดียวนะฮะประมาณ 200-300 เมตรก็เจอ SK Auto Car หรืออย่างไรก็นัดหมายกันเข้ามานะฮะในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับก็มีแอดมินหลายๆท่านนะคอยตอบปัญหาโดยเฉพาะผมแอดมินจอร์จแล้วก็คุณหมูหวานคุณต่ายตลาดลาวนะครับให้คำแนะนำในการเช่าซื้ออย่างเช่นเดิมนะครับก็มีปัญหามากมายหลายอย่างนะที่ท่านผู้ชมอยากเช่าซื้อหรือตามหารุ่นที่ผมเอามานำเสนอนะไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ4ประตูหรือรถเก๋งอื่นๆเราก็มีอีกมากมายหลายคันนะครับที่เอามาให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้เป็นรถคุณภาพนะฮะแต่วันนี้ผมเอามานำเสนอก่อน2คันเป็น All New Isuzu 1.9 Blue Power 6 Speed Gear Manual นะครับปี 17 กับปี 2018 นะฮะสวยๆเรียบๆเลยหรือท่านใดอยากจะดูทุกซอกทุกมุมใน YouTube Channel นะฮะช่อง MAC ระยองนะผมก็มีจัดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับมีหลายหลากรุ่นแล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนการเช่าซื้ออย่างไรนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยเป็นรถ Space Cab All New 1.9 นะครับมาชมกันเลยนะครับคันนี้เป็นขออนุญาตแวบ คันนี้เป็นปีเดี๋ยวนะ คันนี้เป็นปี 2017 นะ ปี 2017 นะ All New ปี 2017 นี่นะจัดและที่สำคัญนะครับ จัดทรงลงล้อล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะครับ เป็นปี 2017 รู้สึกคันนี้จะมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ แล้วก็มี Spot Light นะฮะในกันชนให้ด้วยนะครับ เป็นโฉมปี 2017 ใส่ยางนะฮะกับแม็กนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ ยาง 17 นิ้วนี่นะฮะ นะ1 2 3 5 4 5 10เดี๋ยวนะอันนี้2 3 5 4 5 18นะครับ เนี่ยสวยๆเลยเลี่ยมๆเลย งามๆแม็กใหม่ยางใหม่เอาไปเลย เป็น Space Cab นะครับ สวยๆท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกัน นะที่เต็นท์ของเรานะครับ อันนี้ปี 2018 และที่สำคัญทั้ง 2 คันนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีก 4 ประตูอีกคันหนึ่งเอาดูคันนี้ก่อนคันนี้เป็นรุ่น เครื่องยนต์ DDI Blue Power 1.9 นะครับ เป็นรุ่นฉลอง 60 ปีนะฮะ นี่นะฮะ 60 ปี Isuzu นะครับ สวยงามนะให้ดูทรงด้านหลังก่อน นะครับ แล้วก็ลอนกระบะเดิมๆนะฮะลอนกระบะเดิมไม่มีช้ำไม่มีทรุด ไม่มีแตก ไม่มีล้มนะ ฮะมากันได้เลยนะครับ คันนี้เป็นปี 2017 1.9 Blue Power ฮะ Space Cab เกียร์ manual 6 speed นะครับ จัดจำหน่าย ในราคา 499,000 บาท 499,000 บาท เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน นะ 499,000 บาทนะฮะปี 2017 สวยๆ เลี่ยมๆนะฮะ จัดทรงลงล้อจากที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วข้างในก็เป็นสีเบจ นะครับ Airbag ABS มาครบแคปเปิดได้อีกต่างหากนะครับ เป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ สวยงามเบาะแคปให้ดูกันเลยจะนะฮะเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะครับ บุ๊กรถยังมีอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันต่อว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 1.9 Blue Power ใช้งานได้หมด นะฮะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ นะฮะ ผมว่าเลขไมล์เนี่ย ปี 17 นะ 86,160 กิโลนะครับ นะฮะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มนะครับ มีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้านะฮะพร้อม central lock กุญแจรีโมทนะครับ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับอันนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็น นะกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า และที่พวงมาลัยก็มีถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ที่ผู้โดยสารด้วยนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลเลี่ยมๆนะไร้ตำหนินะครับ วิทยุ CD MP3 มาครบถ้วน นะครับ หัวเกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ นะฮะ 1.9 Blue Power นะฮะไม่ต้องบอกเลยนะครับ เบาะ ปรับระดับนะครับสวยๆเลี่ยมๆนะฮะ เห็นกันแล้วเป็นไงฮะในราคา 499,000 บาทนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูแบบ กว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ในราคานี้นะ 499,000 บาทนะ รถเดิมๆนะฮะ รถเดิมๆเดิมจริงๆนะครับ ในราคา 499,000 บาทปี 2017 1.9 Blue Power นะครับ เลี่ยมๆสวยๆนะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ นี่นะ เรียกว่า น็อตไม่ขยับเลย นะครับน็อตยังไม่ขยับเลย นี่นะฮะ ชมได้ น็อตไม่ขยับเลยนะครับอันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับโครงเดิมนะ โครงเดิมคานหน้าเดิมนะ สวยงาม นะครับท่านใดสนใจนะหรือไม่ก็ inbox เข้ามาสอบถามจับจองออนไลน์กันได้เลยนะครับ นี่นะฝากระโปรงเดิมๆเลี่ยมๆนะจากโรงงานเลยนะครับ นะเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power DDI Blue Power นะครับ Turbo Intercooler นะครับ นี่นะฮะ 1.9 Blue Power Intercooler Space Cab นะฮะ Cab เปิดได้นะครับ เป็นไงฮะในราคา 499,000 บาทนะฮะบอกไว้เลยว่ามีคันเดียวสวยๆแบบนี้นะฮะ ขอสงวนสิทธิ์ในการจับจองนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ มาไปกันอีกหนึ่งคันสำหรับ Isuzu Space Cab นะฮะ สวยๆนะครับ 1.9 Blue Power นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูทรงกันอีกสักครั้งนี่นะฮะเป็นไงฮะจัดทรงลงล้อสวยงาม นะครับ กับ SK Auto Car ไม่ต้องกังวลนะครับทุกคันเรามีการรับประกันทุกคันนะครับรถคุณภาพสวยๆนี่นะฮะ มาเยี่ยมชมนะฮะติดต่อเข้ามานะครับมาเยี่ยมชมมาจิบกาแฟกันก็ได้หรือทัก inbox เข้ามานัดหมายเข้ามานะครับมาจากจะมาทดลองขับอยากจะมาเยี่ยมชมอยากจะมาดูรถเป็นอย่างไรอย่างยังไงไม่เท่าไหร่นะครับเช่าซื้ออย่างไรใครซื้อใครค้ำนะฮะจะต้องดาวไหมกับเครดิตของตัวท่านเองนะครับ แล้วจะถามว่ามีอะไรแถมหรือว่าเป็นโปรอะไรผมให้ทุกโปรที่คุณได้มานะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวท่านเอง นะว่าเครดิตของตัวท่านเองจะไปถึงโปรที่ผมให้ไหมบอกได้เลยตั้งธงไว้เลยว่าฟรีดาวน์ง่ายๆบอกเลยว่าง่ายๆนะครับเข้ามาคุยกันมา เดี๋ยวเรามาชมกับตัว Isuzu 4 ประตูแคปโฟอีกสักคันนะฮะนี่ผมให้ดูด้านท้ายก่อน นะคันนี้ก็เช่นเดียวกันจัดทรงลงล้อคันนี้สีขาวนะเมื่อสักครู่สี สีบอลนะครับหรือจะลงในเล่มทะเบียนก็จะเป็นสีเทานะอันนี้ก็จะเป็นสีขาว นะครับก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็น cab four นะครับ cab four สีขาวแต่คันนี้จะเป็น4ประตูปี 2018 นะครับคันนี้จัดจำหน่ายอยู่ในราคา 539,000 บาท นะ 539,000 บาทง่ายๆนะในการเช่าซื้อกับ SK Auto Car เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ เนี่ยจัดส่งลงล้อเช่นเดียวกันแม็กใหม่ยางใหม่นะครับเป็นกระบะ4ประตู4ประตูแต่คันนี้จะ เป็นภายในสีดำนะ เมื่อสักครู่นี่จะเป็นตัว Space Cab นะฮะภายในจะเป็นสีเบจนะฮะทรงเดิมๆนะครับ นะ สวยงามเช่นเดิมนะฮะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า4บานนะครับเดี๋ยว ผมดู ก็จะเป็นในเรื่องของ เปิดเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูว่า ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวสักครู่ผมหยิบกุญแจก่อน มาแล้ว นะครับ มานะครับปี 2018 นะ คันนี้ ไมล์อยู่ที่ 66,141 กิโลนะปี 2018 ราคา 539,000 บาทเช่นเดิมนะฮะวิทยุ CD MP3 นะฮะครบถ้วนแอร์มาครบนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับภายในสีดำ เช่นเดิมนะฮะก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะฮะให้ด้วยเช่นเดียวกับคันเมื่อสักครู่ที่เป็น Space Cab แต่คันนี้จะเป็น cab four นะครับภายในจะเป็นสีดำสวยๆเนียนๆนะฮะท่านใดชอบคันไหนรักคันไหนคันที่ใช่คันที่ชอบเอาที่ท่านผ่อนไหวนะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์อยู่แล้วครับอยู่ที่เครดิตของตัวท่านเองมาเยี่ยมชมกันได้เลยสวยๆนะครับมาหรือจะมาทดลองขับนัดหมายกันเข้ามารถ มาดูล้อกันขนาด 18 นะฮะออฟเซ็ตนะครับ ตัวนี้จะเป็น275 40 18นะครับ ยางสวยๆนะครับเอาไปเลยนะฮะ จัดทรงลงล้อ หน้าตื้นหลังลึกคัน4ประตูนะ หน้าตื้นหลังลึกเลยล้อนะครับทรงสวยๆนี่นะฮะอย่างไรมาทดลองขับกันมาเยี่ยมชมกัน นะครับนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้าง จัดทรงลงอันนี้คันนี้ผมให้นี่ด้วยกระบะ liner นะครับซึ่ง Space Cab ท่านซื้อเรามาคุยกันไม่ใช่ปัญหากับกระบะ liner นะครับ เนี่ยให้ดูทรงด้านหลังสวยๆอ่ะให้ดูอีกข้างหนึ่ง มีใส่ท่อให้ด้วยนะท่อแซด มี เดินหอบด้วยเดินหอบนะครับแต่ไม่ได้ remap มานะ ทั้งสองคันนะครับมาเยี่ยมชมสภาพได้เลย สวยๆเดี๋ยวเรามาชมเดี๋ยวผมไปเปิดห้องเครื่องยนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กับสำหรับคันนี้กัน นะครับ คันนี้ปี 2018 นะ 1.9 Blue Power เช่นเดียวกันนะครับ เป็น cab 4สีขาว นะ สีขาว 539,000 บาท มาก่อนได้ก่อนนะสองคันนี้มีอย่างละคันเท่านั้นนะครับ สวยๆ แบบนี้กับ Isuzu นะครับ สนใจอย่างไรบอกแล้วว่ารถคันที่เป็นตำนาน นะรุ่นคุณพ่อคุณแม่เรา นะครับ คันนี้ก็เช่นเดิม 1.9 DDI Blue Power นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องเครื่องสวยแค่ไหน นะครับ นี่นะห้องเครื่องก็เดิมๆเหมือนกันนะ เหมือนกันเมื่อสักครู่เลยดูน็อตไม่ขยับเลย ครับเห็นไหมน็อตไม่ขยับเลย นะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power Turbo Intercooler นะครับ DDI นะคานหน้าเดิมๆเลย นะครับ เพจเดิม นะ เพจเดิมฝากระโปรงเดิมนะท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมนัดหมายมานะอย่าช้า อย่าช้านะครับ นี่นะ 1.9 Blue Power นะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยสำหรับ Isuzu นะครับ จะกันเลยนะครับ นี่นะ มา เดี๋ยวเราก็มาว่ากัน เดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงแป๊บนึงครับ นะครับ เรายังมีรถอีกมากมายนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถ เก๋งอีโก้คาร์ซิตี้คาร์มีหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันนะครับ เรามาว่ากันต่อนะครับ ว่าเราจะเช่าซื้อเช่าหากันอย่างไร นะครับ นะ เรียกว่าคุยกันง่าย ๆนะครับ เห็นชัด นะครับ ก็สำหรับ SK Auto Car นะฮะก็วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับ Isuzu นะครับ Space Cab 1.9 นะครับBlue Power DDI นะครับ Space Cab ปี 2017 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ จัดจำหน่าย 499,000 บาทนะครับ กับอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็น Isuzu เช่นเดียวกันปี 2018 Cab 4 4 ประตูสีขาวนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2018 จัดจำหน่ายที่ 539,000 บาท นะง่ายๆนะทักเข้ามาอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ SK Auto Car นะครับ เพจรถมือ 2 ระยอง SK Auto Car หรือเข้ามาเยี่ยมชมในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะ คุยกันง่ายๆนะครับ ทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนนะครับ พนักท่านที่ทำการค้าขายนะครับ ผมบอกกว้างๆเลยนะ มนุษย์เงินเดือน ค้าขาย ค้าขายนี่ไม่ว่าจะเป็นขายของชำขายไก่ย่างหมูย่างไก่ปิ้งผลไม้ตลาดนัด นะครับ เข้ามาคุยกันนะครับ ท่านที่ค้าขายออนไลน์มีหน้าพงหน้าเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รับเหมานะไม่ว่าไฟฟ้าประปานะได้หมดโครงสร้างภายในโรงงานนะครับ มีเงื่อนไขต่างๆมากมายนะฮะสามารถจัดทำได้หมดนะเพียงแต่ท่านทักเข้ามา และโดยเฉพาะท่านที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะฮะไม่ว่าไฟฟ้าประปาอนามัยทหารตำรวจนะครับ คุณหมอคุณครูได้หมดนะครับทันตแพทย์นะฮะก็เข้ามาติดต่อเรามาเยี่ยมชมกันมาพูดคุยกันนัดหมายเข้ามายังไม่หมดนะครับ ก็ยังจะมีชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวไร่ชาวสวน จะมีอีกอาชีพหนึ่งที่ถามกันมาสำหรับท่านที่ขายของเก่า ก็เช่าซื้อได้เช่นเดียวกันนะทักเข้ามานะครับ ไม่ใช่ปัญหานะฮะสาขาอาชีพใดที่ผมไม่ได้เอ่ยถึง อยากจะมีรถนะฮะไว้ประกอบสัมมาอาชีพนะฮะอย่าช้ายินดีให้คำปรึกษาไม่คิดสตังค์นะครับ กับพวกเราชาว SK Auto Car ก็ขอฝากไว้ด้วยกับ Isuzu Space Cab Isuzu Cab 4 4ประตูกับรถแคปเปิดได้นะครับ กับพวกเราชาว SK Auto Car หากที่ผมแจ้งไปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วอย่าลืมเมื่อชมกันแล้วนะขอวิงวอนขอกราบ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหารถสวยๆ เอามานำเสนอนะครับ และเดี๋ยวในงวดหน้าเราก็มี Eco Car มี City Car ใหม่ๆนะเรียกว่า All New เอามานำเสนอกันอีกมากมายนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้โควิด -19 ไม่ได้หมดไปนะครับ นะก็ขอฝากออกนอกบ้านทำความสะอาดล้างไม้ล้างมือนะใส่แมสนะเว้นระยะห่างกันด้วยนะโดยเฉพาะ น้องๆเด็กๆคุณหนูทั้งหลายนะครับแล้วผู้เฒ่าผู้แก่คนแก่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว SK Auto Car แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย